แต่ไม่ยอมเอา อืม
สวัสดีครับผมพบกับผมน้ำมอนฟิชชิ่งนะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปตกปลาหมายนาน้ำท่วมนะฮะ ตอนนี้ฝนตกน้ำท่วมนาที่ไหนก็น้ำท่วมเต็มไปหมดนะฮะ ก็หมายโล่งๆนะครับ วันนี้ใช้กบยางของนานิกามันโดนะฮะ ส่วนเบ็ดก็เปลี่ยนเพิ่มเป็นเบ็ดหนึ่งโอนะครับ ใบหลิวก็เปลี่ยนใหม่ฮะ เอาใบใหญ่ขึ้นสองใบนะครับ นี่นะ เดิมเขาให้มาเป็นหัวกะโหลก มันไม่ชอบตามสไตล์เรานะ ผมเป็นคนที่วัดปลาค่อนข้างเบานะฮะ ก็เลยต้องเปลี่ยนเบ็ดเป็นเบ็ดหนึ่งโอนะครับ จะได้ เข้าง่ายขึ้นติดง่ายขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็คันที่ใช้ก็เป็นของอาชิโน่นะฮะ รอกก็ใช้อาบูแบ็กแม็ก สามนะครับ อาจจะแต่งลูกปืนมาเป็นลูกปืนเซรามิก มีเสียงสนั่นหวั่นไหวหน่อยนะฮะ เสียงลูกปืนนะครับ ก็ตีไปนวดไปเรื่อยๆนะฮะ ตามตลิ่งบ้างข้างที่มันมี ที่ที่ปลามันหลบได้แล้วก็ ตีไปนะฮะอาจจะหลบอยู่ตามตลิ่งนะเพราะน้ำมันใสนะครับ ตามตลิ่งตามพงหญ้านะฮะ ปลามันจะชอบอยู่นะครับ กลางๆอาจจะไม่อยู่เท่าไหร่นะ ไล่หาไปเรื่อยๆนะครับ
ยังเลยครับ เพิ่งตีได้สองสามไม้
ยังไม่ได้
อ่า ยังไม่ได้ ตีได้สองสามไม้เอง ไม่เจอตัวเลย ไม่รู้มีตัวเปล่า
เออ เออลุงลุงทำคลิปเหรอ
หาช็อตเด็ดอยู่ เหมือนโดนแหไปหมดแล้ว
ลุงครับ คอยปลอมเลยนะครับน้องตีค่ะ
อะไรนะ
อย่าปลอมน้องตีค่ะ
ขอเหยื่อปลอม <laughs> จะตีไปหรือเปล่า
นะ
เหยื่อปลอมลุงมันตัวเล็กๆนะ
ก็ได้
จะตีไปปะล่ะ อ่านี่
ทำไม
เอากัดทีเผลอนะฮะ ไม่ได้ระวังนะฮะ
โดนไม่ยัง
อย่างเลยครับ
มันวิ่งดีตัวใหญ่เลยนะ
เออ
ไม่เอา
<laughs> มีตัวเล็กกัดไปทีนึงแต่ว่า
เนี่ยเนี่ย
กัดตอนเผลอ
เนี่ยตัวเบลเลอร์เลยตรงนั้นอ่ะแต่มันไม่เอานะ
เหรอ
โอ้โหมันหลายทีมันไม่เอา
<laughs>
อันนี้ยังไม่โดนเลย
ยังเลยฮะ
เนี่ยปุ๊บตัวใหญ่เลยไม่เอา
<laughs>
ไม่อย่างนี้อ่ะ
ตรงนี้มันเยอะอยู่แต่มันไม่เอาเอา
สงสัยไม่ชอบ
ปลาเยอะอยู่แต่ไม่ยอมเอา อืม เอาละ
แล้ววันนี้อารมณ์ดีหรือเปล่าเนี่ย ไม่ดี
<laughs>
กำลังดี
เอาละ อึ๊บ โอ้ย
แต่ได้ไปสองตัวใบนี้แหละ
อ๋อ
นี่มันเพิ่งจะกำลังสดๆเลย
เอออารมณ์ดีวันนี้ กัดครั้งที่สอง <laughs> โดนเลย
นี่นี่ตรงนี้ตัวใหญ่แต่มันไม่ยอมมา
เออ โอ้ย
สำหรับวันนี้ก็ได้มาตัวเดียวนะฮะ ก็เริ่มค่ำแล้วนะฮะ ก็ต้องกลับบ้านแล้วนะฮะ
พลาดไป
เดี๋ยววันหลังต้องมาแก้มือใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะฮะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ